นะผู้ชมครับ แน่นนะ แล้วไม่กลัวมันกินข้าวกินอะไรเหรอ
มันไม่กินแล้ว
อ๋อ
มัน กินหัวอาหารแล้ว
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับเลี้ยงวัวถ้าเลี้ยงดีๆก็สบายเลยนะ
นี่อย่างนี้แหละ เลี้ยงดีๆนี่ซื้อมา
ครับผม
15,000 นะ
ไหนไหน
นี่ตัวนี้
ซื้อมานานยัง
ซื้อมา ไอตอนเกี่ยวข้าวเสร็จอ่ะ
วัวถูกๆเลยนะ 15,000ไอ้เหี้ย
15,000 นู่น 12,000 13,000
โอ้โหเห็นราคาแล้วผมอยากจะตบหัวตัวเองเหลือเกินทำไมมันถูกขนาดนั้น
แม่นั้น ก็
15,000ไม่ท้องใช่ไหม
ไม่ท้อง
ไอ้ 13,000 ล่ะ
นู่น 13,000ไม่ท้องมาท้องที่นี่สมกว่าเลย
อ๋อ 30,000 กว่านะเพราะอะไรถึงได้ตั้ง 30,000 ครับ
ไม่ อาตีอย่างนั้นแหละถ้าไม่มีคนซื้อก็ขนกลับแค่นั้นเอง
อ๋อครับผม อันนี้คือราคาเจ้าของวัวตีเองนะ 30,000 นะแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะขายอยู่แล้วแหละตีเฉยๆนะ
ถ้าเขาไม่ซื้อก็ไม่ขายอย่างนี้
ครับผม
จูงมาคืน
อ๋อแต่ว่าบังเอิญมันขึ้นได้แล้ว
มันขึ้นได้
<laughs> ถ้าเอาทับนี่น่าจะคุ้มกว่าใช่ไหม
โอ้คุ้มกว่า
ไอตัวผู้ที่ขายไปอ่ะตัว 50,000 อ่ะ ได้กี่แม่ครับคุณอา
10,000 วัวนุ่นได้ คิดเป็นเงินนะ
ประมาณ
100,000
เฮ้ย สวัสดีครับผม เห็นว่ามีตัวผู้สวยๆนะไหนพาผมไปดูหน่อย
นี่สวยอะไรเตี้ย
อ๋อมันเตี้ย
เตี้ย
กี่ปีแล้วครับคุณอาตัวผู้ตัวนี้
ปีกว่า
ปีกว่านะ เอ๊ะปีกว่ามันก็
เนี่ย
ยังไม่โตนะปีกว่าน่ะ
เนี่ย ครบแล้ว
โอ้
มาตุลา2 ขวบ
ตุลานี้นะ โอ้โห ทำไมมันแน่นจังเลยครับคุณอา มันไม่เตี้ยนะชาเล่มันก็ขนาดนี้เลยนะ
บาเวียตู้จีนี่
โอ้
ก็เรียกมอยเลิมเจียนนี่เลย
โอ้สวยจังเลยครับคุณอา อันนี้คือตั้งใจจะเก็บไว้เลยใช่ไหม ผมถามจริงมีคนมาขอซื้อบ้างไหมนี่
เฮ้ย something แต่ก่อนไปมาคบเจียงเจียงนะมาคบใบแค่พูดแค่
เขาขอซื้อตอนปีกว่าๆนะซื้อเท่าไหร่ครับคุณอา
ก็เราเกี่ยว ปีเมื่อเนี่ยมันรั่วไอ้ครับ
ให้ 20,000 บาท ทำไมถึงไม่ขาย
ก็เคยจะ เชี่ยมแบบปัวเลย
อ๋อเห็นเลือดมันสูงนะโอ้ในภาพผมมาดูข้างๆหน่อย อ๋อ โอ้ทำไมสวยจังเลย อันนี้ตั้งใจจะทำพ่อพันธุ์บ่โอ
นู่หานู่มวยพอพัน
้ โอ้ผู้ชมครับ ได้ทับบ้างยังครับคุณอา
ฮะ
ได้ทับบ้างยัง
ทับสองแม่แล้ว
สองแม่แล้วโอ้ปีกว่าเนี่ยนะโอ้ทำไมมันขึ้นเร็วจังเลยครับคุณอา ติดแล้วยัง
ครับ ติดแล้ว
ผสมติดแล้วนะ ทับทีละเท่าไหร่
ทีละ500
โอ้ทำไมเอาถูกจังเลย
เนาะก็กันเอง
กันเองอีกแล้วนะ <laughs> กันเองไม่ได้อะไรเลยนะนี่นะโอ้ผู้ชมครับ
ไม่ได้อะไรหรอกค่าหัวอาหารก็หมดแล้ว
อันนี้ให้กินหัวอาหารเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
วันละ
วันละ2 จาน 3 เวลา
2 จาน
นี่2 จานนี้
อ๋อ ครับผม
3 เวลา
3 เวลา แต่ว่าวัว
เช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงเย็นนะโอ้สภาพดีเหลือเกิน คุณอาตั้งใจจะไว้ทำพ่อพันธุ์เลยนะเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
เออ ไม่ขาย
ตอนปีกว่าๆนี่ได้ราคา 20,000 กว่าบาทแล้วนะ โอ้สวยจังเลยครับผู้ชมครับเห็นคุณอาบอกว่ามันเชื่องมากๆทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เชื่อง โอ้ก็จูงง่าย
จูงง่ายนะ
เมื่อวานจูงไปนู่นบ้านไอ้ทิดแมมอ่ะ
ที่ไหน โอ้ไปไกลเลยนะ
ไปก็จูงไปมันก็ไปอ่ะ
<laughs> ผสมเสร็จมันก็กลับโอ้แต่ว่าเราไม่มีรถนะ
ไม่มีรถ
อ๋ออาศัยลูกขยันนะ
ว่าจะไปเอารถมารถอาอยู่ที่นู่น
อ๋อมีรถอยู่
นี่ ปีที่ตอนไหนตัวโตนั้นก็เอารถจากนู่นเลยมา
อ๋อครับ
ไว้ขน
ครับผม เราเคยมีพ่อพันธุ์มาแล้ว1ตัวเนาะ
เออ
ตัวนั้นขายได้เท่าไหร่ครับไอตัวผู้ตัวนั้น
50,000
อุ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
เออตัวสูงนั่นแหละ
50,000 บาทเลยโอ้
50,000
แต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่
ไอตัวนั้น
น้อง พี่ไอ้นี่แหละ
รู้สึกจะเป็นเล่มั่นนะ
เลยมันไอ้นั้น
ครับผมแต่อันนี้คือชาเล่เลือดสูงนะ
เลือดสูง
โอ้โหสวยมากเลย โอ้แน่นทุกอนูเลยเนาะ ผมว่าทุกวันนี้วัวถูกจริงๆนะแต่ว่าวัวของเราสวยน่ะมันไม่ถูกนะคุณอานะ
ถูก มันไม่ถูกหรอก ไปดู นี่ นาว่าจะ ตอนแรก มันยังไม่ขึ้นตัวเมียสักตัวนะ
อ่า
ว่าจะจูงไปขายตอนนั้นอ่ะ
ตัวไหน
ตัวนี้แหละ
จะจูงไปขาย
ไปเข้าตลาดไปโชว์ที่ตลาดนะ
อ๋อเอาไปทดสอบดูนะ <laughs> แล้วได้ไปไหม
ไม่ได้ไปเลย
อ๋อ
มันทับเมียก่อนทับตัวแม่ก่อน
อ๋อมันทับตัวเมียก่อน
แล้วก็เลยไม่จูงไปแล้ว
มีความตั้งใจอยากจะเอาไปไว้ที่ตลาดดูเอาไปให้เขาดูใช่ไหม
ให้ไปโชว์เอาไปโชว์
อ๋อ ครับผมคุณอาคิดว่าเขาเนี่ยถ้าไปตลาดเนี่ยเขาจะตีราคาเท่าไหร่ตัวนี้ ตามความรู้สึกนะ
ตี 30,000 30,000 กว่าแหละ
30,000 30,000กว่านะเพราะอะไรถึงได้ตั้ง30,000ครับ
ไม่ ตีอย่างนั้นแหละถ้าไม่มีคนซื้อก็ ขนกลับแค่นั้นเอง
อ๋อครับผม อันนี้คือราคาเจ้าของวัวตีเองนะ30,000นะแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะขายอยู่แล้วแหละตีเฉยๆนะ
ถ้าเขาไม่ซื้อก็ไม่ขายอย่างนี้
ครับผม
จูงมาคืน
อ๋อแต่ว่าบังเอิญมันขึ้นได้แล้ว
มันขึ้นได้
<laughs> ถ้าเอาทับนี่น่าจะคุ้มกว่าใช่ไหม
โอ้คุ้มกว่า
ไอตัวผู้ที่ขายไปอ่ะตัว50,000อ่ะ
50,000 นั้น
ได้กี่แม่ครับคุณอา
วัวนุ่นได้ คิดเป็นเงินนะ
ประมาณ
100,000
เฮ้ย
เออ ตอนนั้นอ่ะ
วัวตัวผู้ตัวเดียวนะ
เออ
กี่ปี
ก็ทับตอนนั้นขวบ 9 เดือน
ขวบ9 เดือนนะ
เออให้ขึ้น
เริ่มทับนะ
ให้ขึ้นให้ทับ ประมาณเกือบ 80 กว่าแม่
80 กว่าแม่
เออ
ระยะเวลากี่ปีครับ
ปีกว่าเอง
ปีกว่าได้เงินแสนกว่าบาทเฮ้ยผมว่าดีนะ
ก็แม่ละ800
อ๋อ
ตีแม่ละ800พอ
ครับผม
ไอ้700มี ก็500ก็มี
ครับผม
แต่นาตีประมาณ600
อืม
680กว่าแม่ก็เท่าไหร่คิดคูณดู
โอ้โห680กว่าแม่นะ
เออ
ไม่ธรรมดานะผมว่าเลี้ยงวัวถ้าเกิดว่าอ่านเกมขาดนะเลี้ยงพ่อพันธุ์ก็ดีนะครับคุณอานะเคยคิดมาก่อนไหมว่าจะต้องมาเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์นี่
โอ้ก็เคยคิดมาก่อนแล้ว
ตั้งใจเลยใช่ไหมทำไมถึงตั้งใจครับคุณอา
ก็ได้จากไอ้ตัวใหญ่นั่นแหละก็ไอ้ตัวนี้ก็ให้มัน
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ก็ไม่มีทุกวันนี้น้ำเชื้อมีแต่1,000เนาะ
อ่า
วัวถูก วัวถูกแล้วถ้าเราทับ700-800
ครับผม
มันก็ถูกกว่า
อื
น้ำเชื้อ
มครับผม
น้ำเชื้อบางทีมันไม่ติด
ใช่ครับ
อันนี้ขึ้นมุดขึ้นแม่นี้ขึ้นสองทีให้ขึ้นสองทีทุกครั้งอ่ะ
รู้เรื่องเลยใช่ไหม
เออ
อ๋อครับผมทำไมถึงเลือกชาโลเล่ครับคุณอา
ติดเลย โอ้
ปกติชาวบ้านเราจะเลี้ยงแต่วัวพื้นบ้านวัวบรามันนะ
วัวพื้นบ้านไม่ชอบ
ทำไม
ก็มันกินดูสิเล่มันกิน กินหญ้ากินฟาง
กินดีมาก
กินดีกว่า
กินดีจริงๆนะอันนี้ท้องหมดยังครับนี่
ฮะอันนี้ท้องแล้ว
โอ้โหผสมชาเล่อีก
อันนี้เพิ่งคลอดได้4 เดือนนู่น4 เดือน
ไหน อ๋อ
นู่นตัวนู้น 4 เดือน
ปกติวัวคลอดลูกนี่มันจะผอมนะแต่ของคุณอาไม่ผอมนะ
ผอม ไม่ค่อยผอมหรอก
สภาพดีนะโอ้ชาเล่นี่ก็สวยนะ
อันนี้นี่น้ำเชื้ออะไรวะ
อันนี้ก็ตั้งใจจะทำพ่อพันธุ์เหมือนกัน
อันนี้ทำพ่อพันธุ์เหมือนกัน
โอ้ผู้ชมครับ
อันนี้มันสูงกว่าตัวนั้นอีกยาวด้วย
โอ้ใช้ได้เลยนะมีคนมาจีบไหม
ยัง
ยังนะแต่ว่าคุณอาจะอยากเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์นะโอ้สวยนะผู้ชมครับแน่นนะแล้วไม่กลัวมันกินข้าวกินอะไรเหรอ
มันไม่กินแล้ว
อ๋อ
มันกินหัวอาหารแล้ว
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับเลี้ยงวัวถ้าเลี้ยงดีๆก็สบายเลยนะ
นี่อย่างนี้แหละเลี้ยงดีๆนี่ซื้อมา
ครับผม
15,000 นะ
<laughs> ไหนไหน
นี่ตัวนี้
ซื้อมานานยัง
ซื้อมา ไอตอนเกี่ยวข้าวเสร็จอ่ะ
วัวถูกๆเลยนะ 15,000ไอ้เหี้ย
15,000 นู่น12,000 13,000
โอ้โหเห็นราคาแล้วผมอยากจะตบหัวตัวเองเหลือเกินทำไมมันถูกขนาดนั้น
แม่นั้น ก็
15,000ไม่ท้องใช่ไหม
ไม่ท้อง
ไอ้13,000 ล่ะ
นู่น 13,000ไม่ท้องมาท้องที่นี่สมเชื่อที่นี่แหละ
อ๋อ ครับผม ทำไมมันถูกจังเลย15,000น่ะ มันขี้เหร่กว่านี้ไหมหรือว่ายังไง
โอ้ ไม่มันเจ้าของเขาร้องให้เอาแค่นั้นก็
อ๋อ
มาไปเห็นก็ซื้อเลย
โอ้โหถูกใจเลยใช่ไหมเลือกอะไรบ้างอะผมถามก่อน ที่จะซื้อวัวมานี่ดูอะไรบ้างถึงได้กล้าซื้อ
ก็เลือกแม่ขาว
อ่า
แม่เล่
อ่า
นี่เป็นอย่างนี้
ครับผม
เลือดมันไม่ถึงร้อยก็จริงแต่มันก็ดูหน้าตามันนะ
อ่า ใช้ได้นะ
จมูกมัน
อ๋อ
จมูกขาวจมูกสีชมพู
ครับผม อ๋อ มาตรฐานเลยนะ <laughs> สังเกตดีนะ
แล้วมันมาขึ้นที่นี่ นี่ก็ใส่น้ำเชื้อแล้ว
อ๋อผสมติดเรียบร้อย
4 เดือนกว่าแล้ว
แสดงว่าอันนี้คือแม่บล็อกเลยนะไม่ได้ตั้งใจจะขายนะ
ไม่ขาย
ซื้อมา15,000นะถ้าขายสภาพนี้คุณอาคิดว่าได้เท่าไหร่
โอ้ ไม่รู้
ถึงไหม30,000
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงนะ
ประมาณ20,000 กว่า
โอ้ทำไมถึงได้ถูกอย่างไรครับประมาณ 20,000กว่า
ก็ พวกเวียดเขาไม่ซื้อมันไม่มา
ยังไงนะครับ
มันไม่มา
คือ
ก็ปิดด่าน
อ๋อเวียดนามไม่มาซื้อวัว
ถ้ามันมาเนี่ย ตัวนั้นที่นาซื้อปีที่แล้ว
อ่า
ไม่เท่านี้หรอก ซื้อ20,000
อ่า
ไปขายได้30,000
อ๋อ
ไม่เท่านี้นะ
ครับผม
และเลือดเหมือนกัน
อืม
เกือบร้อยเหมือนกันแหละ
ครับผม แสดงว่าเวียดนามเนี่ยก็จะซื้อแต่ตัวอ้วนๆนะ ถ้าอ้วนยังไงก็แพงใช่ไหม
แพง
ถ้าผอมล่ะ
ผม มันไม่ดูหรอก
<laughs> ไม่ดูเลยเหรอ
ไม่ดูแต่ราคาถูก
อ๋อซื้อกดได้เลย
ถ้าอ้วนอย่างนี้ กด เท่าไรก็ได้เท่านั้นแหละ
อ๋ออ้วนเป็นต่อนะ ผอมนี่เสียเปรียบเลยนะ
ผอมเสียเปรียบ
ครับผมคุณอาให้กินอะไรบ้างที่นี่มีหัวอาหารนะหนึ่งนะแล้วหญ้าให้กินตอนไหน
อาหารกับ ฟาง อาหารกับฟาง แต่ยานี่เพิ่งได้กิน
อ๋อปกติเลี้ยงหญ้ากับฟางเหรอ ไอ้เหี้ย
มันอ้วนกว่า
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
หัวอาหารกับฟางนี่มันอ้วนกว่า
กินหญ้านะ
หญ้าอีก หญ้ามันไม่อ้วนหรอก
อ๋อ สูตรไหนนี่
มันวิตามิน ดีกว่า
อ๋อ ทำมาตลอดเลยใช่ไหมสูตรนี้นี่
โอ้หลายปีแล้วตั้งแต่ปุ๊บอยู่คอกนู้น
หลายปีแล้วนะ อ๋อเน้นหญ้ากับหัวอาหารนะ ปกติแล้วถ้าซื้อหัวอาหารในกินนี่เขาบอกว่าขาดทุนนะ
ขาดก็ขาดไปไม่เป็นไร
ไอ้ยะเท่มากเลยนะคำพูดนี้นะ
เอาจริงๆขาดขอให้แต่วัวสวยอะ
ครับผม
แต่โลกมาแต่ละตัวก็ค่อยดูสิ
ครับผม
ตัวนั้นอะ
เดี๋ยวผมจะมาดูตอนมันคลอดนะ ว่ามันจะคุ้มกับเงินที่เราลงทุนไปหรือเปล่านะ
ตอนนี้ นี่คลอดธันวานะแม่เนี้ย
แม่นี้นะผู้ชมครับธันวาผมจะมาดูแม่นี้นะว่ามันจะคุ้มกับที่เราลงทุนไปหรือเปล่านะ แต่ผมเชื่อว่ามันต้องสวยแน่นอน
แม่ขนาดนี้ไม่สวยก็
ไม่รู้จะว่ายังไงนะ
ไม่รู้
ครับผมแล้วคุณอาได้เอาวัวมาผูกข้างนอกบ้างไหมครับนี่
นี่
วันละกี่ชั่วโมง
ประมาณเที่ยงเข้า
เช้าถึงเที่ยง
เข้าคอก
ทำไมเข้าเร็วจังเลย
มันร้อน
อ๋อ
มันร้อนแล้วมันหอบ
เลือดสูงๆเนาะ ออกมาพอให้ได้เดิน
ให้ได้เดินออกอากาศตากอากาศ แค่นั้นเอง
อ๋อ ครับผมไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ๋อ